เคยเห็นไหมครับคราบกาวนะครับ ที่เรา ลอกหนังนะครับจาก รถตู้นะครับ เต็มเลยเห็นไหม คราบกาวเดี๋ยวเราจะมาเอาคราบกาวออกนะครับ โดยใช้ ตัวนี้ครับ เห็นไหมเอ่ย อะซิโตนนะครับ หาซื้อได้ตามร้านวัสดุภัณฑ์นะครับ วัสดุเคมีอะไรเงี้ย เดี๋ยวเราจะมาลองทำให้ดู ที่ตั้งกล้องก่อนแล้วกัน ที่ตั้งก่อนตั้งไงวะเนี่ย ตั้งได้อยู่นะ ไม่ได้เตรียมการเตรียมพร้อมเลย น่าจะเห็นอยู่นะ เห็นไหม เราจะมาเช็ดให้ดู เป็นปัญหาหลักๆเลยนะครับที่ เราเจอนะครับ แต่ที่เราเนี่ยอย่างนี้มันไม่ออกใช่ไหม ถ้าถูธรรมดามันไม่ออก ถ้าเราใช้ซิโตนนะครับ มันจะละลายกาวเลย นี่ โอ้หลงใช้น้ำมันตรงน้ำมันสนตั้งนาน เพียงเลย อะซิโตน เคยทำคลิปไปแล้วนิดนึง เย็นๆนะครับเย็นๆเหมือนน้ำยาล้างเล็บ บางคนใช้ อะไร น้ำยาล้างคราบกาวไม่ออก น้ำมันสนก็ออกยากอย่างนี้ออกง่ายครับซิโตน แต่ระเหยเร็วมากนะครับใส่จมูกที่ปิดจมูกแล้วกัน นี่ นั่งขัดไปเถอะ ทั้งวัน แล้วก็ออก ไม่ออกง่าย ใส่ปิ๊ง นี่เป็นไงครับ นี่ให้ดู เป็นไง คราบกาวที่ติดหายเกลี้ยง เดี๋ยวเราจะมาเช็ดให้ดูนะครับ จะหาย นึกว่าเป็นสนิมนะไม่ใช่สนิมนะครับเป็นคราบกาว